ก็โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาสอนรับในส่วนกล่องสุ่มสกินปืนนะครับสกินปืนลูกซองม่วงพร้อมกับชุดถาวรยกเซิร์ฟเลยนะครับพร้อมกับชุดถาวรแล้วก็สกินปืนอื่นๆบัตรนะครับผมเปลี่ยนชื่อนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าโคตรคุ้มสำหรับกิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมอะไรก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะไม่เข้าใจในส่วนการรับของฟรีกันยกเซิร์ฟนั่นเองนะครับผมมาก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่พามาดู ในส่วนกิจกรรมสายฟรีกันก่อนนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดก็จะมีในส่วนกิจกรรมนะครับผมควงศิลปินฟินไอเทมฟรีก็จะเป็นกิจกรรม Free Fire X กับวง บี ที เอส นั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวขอพี่ขอรีวิวทีหลังแล้วกันเนาะเดี๋ยวพี่ขอไปรีวิวของฟรีในส่วนทางด้าน บัตรเปลี่ยนชื่อพวกตั๋วพวกสกินปืนก่อนนะครับพวกชุดกันก่อนนะครับก็คืออยู่นี่เลยนะครับนี่นะครับผมตอนนี้อัปเดตแบนเนอร์นะครับปก YouTube มาเป็นที่เรียบร้อย นะครับสำหรับกิจกรรมการแข่งขันนะครับ Free Fire Pro League นะครับผมก็คือเป็นรอบ grand final นั่นเองนะครับก็คือวันที่หนึ่งเนี่ยเนี่ยนะครับผมก็คือดูครบจบแจกนะครับวันที่สองแจกอะไรนะครับวันที่สองเมษายนก็คือจะแจกยอดคนดูไลฟ์สดนะครับถ้าคนดูครบ ห้าหมื่น คนนะครับนี่ ห้าหมื่น คนจะได้รับตั๋ว Diamond Royale สองใบนะครับแล้วก็ถ้าคนดูครบ หนึ่งแสน คนนะครับได้รับไปเลยนะครับนี่นะครับลูกซองม่วงห้ากล่องเลยนะครับลุ้นถาวรนะครับแล้วก็ยังมีบัตรเปลี่ยนชื่ออีกหนึ่งใบฟรีๆกันไปเลยนะครับผมในส่วนนี้นะครับ <coughs> ทีนี้วันที่สามแจกอะไรครับผม วันที่สามนะครับแจกเหมือนเดิมครับยอดคนดูเท่าเดิมเลยนะครับถ้า ห้าแสนคนขึ้นไปนะครับรับ ในส่วนบัตร ไม่ใช่บัตรดิ <coughs> ตั๋วนะครับตั๋ว Diamond Royale นะครับสองใบแล้วก็กล่องสกินปืนนะครับ ยู เอ็ม พี ลายดอกกุหลาบนะครับอีกห้ากล่องนะครับแล้วก็จะมีบัตรสร้างห้องอีกหนึ่งใบเลยนะครับถ้าคนดูครบ หนึ่งแสน คนขึ้นไปนะครับตามแบนเนอร์นี้เลยนะครับทีนี้ วันที่สอง สามเนี่ย ถ้า คนดูนะครับผมครบ หนึ่งแสน คนทั้งสองวัน นะครับรับชุดถาวรไปเลยนะครับนี่นะครับชุดแบบนี้เลยเป็นชุดผู้หญิงนะครับผมเนี่ยไม่รู้ผู้ชายมีหรือเปล่านะครับน่าจะมีแต่ชุดผู้หญิงหรือเปล่าสำหรับชุดถาวรชุดนี้นะครับชุดนี้ก็คือได้ถาวรยกเซิร์ฟเลยนะครับถ้าคนดูครบ หนึ่งแสน คนขึ้นไปนะครับย้ำว่าถ้าคนดูครบ หนึ่งแสน คนขึ้นไปทั้งสองวันนะครับรับฟรีๆไปเลยถาวรนะครับเกมเขาบอกชัดเจนอยู่แล้วว่าถาวรนะครับผมนี่เลยนะครับก็จะเป็น Free Fire นะครับ Pro League ซีซั่นหกนะครับวันที่สองเมษายนนะครับเวลาเที่ยงครึ่งเป็นต้นไปนั่นเองนะครับผมเที่ยงครึ่งเป็นต้นไปวันที่สองเป็นวันอะไรเอ่ยวันที่สองเดี๋ยวพี่ดูปฏิทินก่อนนะครับผมวันที่สองเป็นวันเสาร์นั่นเองนะครับโอ้โหวันหยุดด้วยนะครับเสาร์อาทิตย์นะครับผมก็คือ อันนี้ไม่ใช่มีแบนเนอร์เดียวนะครับเดี๋ยวพี่พาไปดูในช่อง YouTube เลยนะครับนี่นะครับช่อง YouTube จาก ช่อง YouTube Garena Free Fire Thailand เลยนะผู้ติดตาม สามจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านคนเลยนะครับอันนี้เป็นช่อง YouTube จริงเลยนะครับก็คือเขา ขึ้นนะครับผม stream แบบสดที่กำลังจะมาถึงไว้นะครับสองอันนะครับก็จะมีรอบ Grand Final นะครับ Pro League Season หกนั่นเองนะครับ Presented by ดี แท็ก นะครับก็จะมี Day หนึ่งวันที่หนึ่งนะครับแล้วก็วันที่สองด้วยนะครับก็คือทั้งสองวันเนี่ยก็คือของฟรีจะเป็นแบบนี้เลยเห็นปะนะครับแล้วก็ชุดถาวรก็คือถ้า หนึ่งแสน คนดูนะครับผม หนึ่งแสน คนดูขึ้นไปทั้งสองวันเราจะได้ชุดฟรีๆถาวรเลยในส่วนนี้นะครับตอนนี้ ของฟรีหลุดมาเป็นที่เรียบร้อยพี่ว่าแล้วนะครับของฟรียังไงก็ต้องมีของแจกนะครับในส่วนการแข่ง Pro League Season หกนั่นเองนะครับ Pro League Season หกแล้วก็พี่บอกเลยในส่วนการแข่งขัน Free Fire World Series ยังไงก็ต้องมีของแจกนะครับที่ไปแข่งที่สิงคโปร์นั่นแหละนะครับเดี๋ยวต้องรอติดตามชมว่าแบนเนอร์ของฟรีจะเป็นมาแบบไหนรูปแบบไหนนั่นเองนะครับก็ต้องรอติดตามชมนั่นเองนะครับบอกเลยว่ามีของฟรีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับสรุปคร่าวๆก็คือนะครับมีของแจกทั้งสองวันเลยทั้งสองอ่าวันเสาร์ที่สองเมษายนแล้วก็วันอาทิตย์ที่สามเมษายนนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้านะครับทั้ง สอง สาม วันเนี่ยนะครับผมวันที่สองวันที่สามเนี่ยมีคนดูอ่าหนึ่งแสนคนขึ้นไปเราจะได้ชุดฟรีๆถาวรเลยนะครับสำหรับยอดคนดูใน YouTube นั่นเองนะครับอย่าลืมมาดูช่วยกันด้วยนะครับวันที่สอง สาม เมษายนนะครับแล้วก็สำหรับวันที่สองเมษายนเนี่ยนะครับจะมีกิจกรรมนะครับ Garena World ด้วยนะครับที่ให้เก็บโทเค็น Garena สีแดงเนี่ยในเว็บไซต์ด้วยเดี๋ยวพี่จะมารีวิวอีกทีนึงนะครับวันที่สองวันที่สามเมษายนเนี่ย คอนเทนต์น่าจะเยอะเหมือนกันนะครับไม่แน่อาจจะลง สี่ห้า คลิปก็ได้นะครับวันที่สองวันที่สามเนี่ยบอกเลยนะครับถ้ากิจกรรมมันไหนมาใหม่ๆพี่ก็รีวิวทั้งหมดเลยนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับกิจกรรมสายฟรีนะครับสำหรับลูกทอง ดี แท็ก นะครับเดี๋ยวพี่พามาดูว่ามันมี stat เท่าไหร่นะครับเห็นหลายคนชอบเล่นนะสำหรับลูกทอง ดี แท็ก พี่ก็ยังไม่มีนะครับเพราะว่า พี่ก็ยังไม่อยากได้นะครับผมส่วนมากจะรอเป็นกล่องซะมากกว่านะครับสำหรับลูกทองม่วงนี่เองนะครับนี่เป็นไงสวยปะนี่ลูกซองแบบนี้เลยนะครับที่จะได้รับเป็นกล่องมาเปิดลุ้น ถาวรนั่นเองนะครับมูลค่ากี่กล่องนะห้ากล่องเลยนะครับแล้วก็จะมี ยู เอ็ม พี ลายดอกกุหลาบด้วยนั่นเองนะครับส่วนค่า stat ก็คืออัตราการยิงบวกสองนะครับความเร็ว reload บวกหนึ่งนะครับแม่นยำลบหนึ่งนั่นเองนะครับนี่หลายคนชอบใช้กันนะก็ถือว่าสวยเลยทีเดียวแล้วก็อีก skin ปืนหนึ่ง นะ skin ปืนหนึ่งก็จะเป็นทางด้านของ ยู เอ็ม พี นะครับ ยู เอ็ม พี ลายดอกกุหลาบเดี๋ยวพี่พามาดูนะครับว่าเป็นแบบไหนเป็นแบบนี้นี่เลยนะครับผมเนาะก็ค่า stat ก็คือ damage บวกหนึ่งนะครับอัตราการยิงบวกสองแม่นยำลบหนึ่งนั่นเองนะครับโอ้สีสันสวยงามเลยทีเดียวนะครับมีเอฟเฟกต์ดอกกุหลาบออกมาด้วยนี่ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ skin ปืนแล้วก็จะมีบัตรเปลี่ยนชื่อบัตรสร้างห้องมีตั๋ว Diamond Royale นั่นเองนะครับทีนี้เรามาอัปเดตสายฟรีกันต่อดีกว่านะครับสำหรับกิจกรรม Free Fire X กับ บี ที เอส นั่นเองนะครับในส่วนวันที่ ยี่สิบห้าเนี่ยหลังอัปเดต patch นะครับก็จะมีชุดฟรีมีกล่อง skin ปืนมี กล่องศพมีรูปโปรไฟล์นะครับอันนี้อันแรกเนี่ยก็จะเป็นโทเค็นนะครับให้เก็บมาแลกชุดนั่นเองนะครับประมาณนี้แล้วก็จะมีกิจกรรมตามเพื่อนกลับมานะครับรุ่นรับเพชร หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรด้วยนะครับมีทั้งกล่อง skin ปืนลูกซองควงซองเขียวนั่นเองนะบอกเลยว่าเทจัดๆนะครับแล้วก็จะมีเสื้อฟรีนะครับมี skin รถนะครับมี skin คู่หูมีตั๋วมี airboard มีกระเป๋าเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับผมตั้งเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าเลยนะครับถึงวันกิจกรรมเนี่ยถึงวันที่สิบห้าเมษายนเลยนะครับยาวๆกันไปเลยนะครับเดี๋ยวพี่ขอรับกล่องตัวละครฟรีก่อนนะครับนี่ นะครับกล่องตัวละครตัวนี้ก็คือ นะครับเป็นกล่องตัวละครเช่านั่นเองนะครับผมอ่ะแล้วก็วันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ยวันนี้วันที่ยี่สิบสองป่ะพรุ่งนี้น่าจะมีกิจกรรมตัวละครอะไรนะตัวละครเช่าอีกรอบหนึ่งนะครับทดลองตัวละครอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับตามที่เจมบอกเดี๋ยวพี่มารีวิวอีกทีนึงแล้วกันนะครับว่าจะอัปเดตเข้ามาหรือเปล่านะครับแบบต้องรอดูนะครับแต่ว่ากิจกรรมของฟรีเนี่ยอัปเดตมาใน YouTube เรียบร้อยแล้วนะครับขึ้นปก YouTube เป็นที่เรียบร้อยพี่ก็รีบมาอัปเดตให้ชมกันนะครับบอกเลยว่าได้ฟรีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวพี่จะทำคลิปสั้นลง TikTok ด้วยนะครับใครอยากดูคลิปสั้นข้อมูลสั้นๆย่อๆรวบรัดก็คือสามารถดูใน TikTok ได้เลยนะครับพี่จะลงใน TikTok นั่นเองนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากมายแล้วนะครับมาสอนรับของฟรีกันถาวรชุดถาวรยกเซิร์ฟนั่นเองนะครับรอวันที่สองที่สามเจอกันอีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ